ไม่ด้หมดหน้าค่ะ2องป้ยมาต้องปีั้นะปุ่มเลือกสาุ่มือกสโอเคไหมได้ส,สากับใช่ไหมยะมันจะเป็นสา,สามาันจะเป็นสามามพอดีอก็แบกลุ่มกันแล้วก็ใครเราจะจัดเวลาใครได้เวลาน้อยที่สุด